นี่จ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินมาออกมาเที่ยวทุ่งลพบุรีนะจ๊ะ สวยงามมากจ้า มาเจอต้นจิกน้ำจ้ะดอกสวยงามมากเลยสวยจริงจ้ะ ใบมันกินได้นะดอกกินได้หรือเปล่าไม่รู้ดอกสวยงามมากจ้ะดอกมันจะร่วงเยอะๆๆอีนี้ยัง ดอกเพิ่งเริ่มบานยังไม่ค่อยร่วงยายพินเคยมาถ่ายให้ดูอยู่ครั้งหนึ่งนะ ที่ว่าดอกมันจะปลิวร่วงไหลๆๆๆๆลงมาเลยให้เห็นเลยจ้ะ สวยงามมากจ้ะ เพื่อนๆอาจจะแปลกใจว่าทำไมทุ่งนาข้าวเขาดำเป็นแถวๆนะ อันนี้ไอ้นี่ เขาดำรถนะดำรถใช้รถดำ และอีกแปลงหนึ่งนะเขายังไม่ได้ทำคือล่อให้ข้าวดีดมันขึ้นก่อนจ้ะ ให้ข้าวดีดมันขึ้นแล้วก็ตีทิ้งแล้วก็ค่อยทำใหม่จ้ะ อันนี้คือเห็นขาวๆนั่นทางรถไฟ รางคู่จ้ะที่มาจากกรุงเทพอ่ะจากกรุงเทพอภิวัฒน์และสายเหนือไปเหนือจ้ะ สวยงามมากใช่ไหมล่ะ อากาศดีมากเลยถามว่ายายพินไปไหนอะเหรอวันเนี้ย ต้นจิกเนี่ยกินได้นะยอดกินได้นะกินกับน้ำพริกอร่อยนะ ยายพินออกไปหาใบกำปูจ้ะ มีผู้ใหญ่ใจดีเขาบอกมาว่าใบไอ้เนี่ย ใบหูกระจงที่ยายพินใช้อยู่อะมันอย่างเดียวมันไม่ได้จ้ะใช้ ใบหูกระจงมันมีสารพิษจ้ะ ต้องเอานี่ไงดอกที่มันร่วงๆดินเนี่ย ใบหูกระจงต้องผสมกับอย่างอื่นนะได้ตอน แต่ยายพินก็ใช้อยู่มันก็ยังไม่เจอปัญหานะแต่ว่า ถ้ามีคนฮักเราก็ต้องทำใช่ไหมเราก็ต้องทำตามเดี๋ยวเกิดมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วมันจะลำบากเนาะ อันนี้จิกต้นเล็กๆมันมาขึ้นนะเนี่ย ไม่ได้ปั่นราคานะต้นขนาดนี้ราคาหลายหมื่นนะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นติกจิกเป็นไม้โตช้าจ้ะ แต่ถ้าต้นเล็กๆก็ราคาไม่แรงเท่าไหร่จ้ะ พูดกันเหตุผลได้เป็นเงินเป็นทองอีกแล้วยายพินเอ้ยไม่ใช่นะแต่อยากให้รู้ว่าการปลูกต้นจิกไว้ในบ้านนะดีจ้ะจิกทำไมดีจิกคือต้นไม้ที่พระพุทธเจ้า ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ พระพุทธเจ้า คลอดที่ใต้ต้นจิกนะ ถึงมีราคาแพงใครถามว่าทำไมจิกมีราคาแพงยายพินอาจจะจำผิดและคลาดเคลื่อนต้องขออภัยนะ ต้องขออภัยนะถ้าผิดพลาดไปขออภัยนะแต่ว่า เคยมีคนบอกว่าที่ต้นจิกมีราคาแพงอ่ะเพราะว่า พระพุทธเจ้าประสูติที่ใต้ต้นจิกจ้ะ ยายพินใช้คำว่าคลอดไม่ได้เนาะมันต้องประสูติเนาะ อะไรก็ไม่รู้ใช้ราชาศัพท์อาจจะผิด ขอโทษนะจ๊ะเพราะยายพินก็ไม่ค่อยเก่งเนาะจบแค่ป.6 เนาะ สรุปคือมันสวยงามมากอ่ะ จริง ชอบเลยปะเดี๋ยวไม่ได้ไอ้ใบกัมปูไปก่อน